คุณผู้ชมยังอยู่กับเนชั่นระวังภัยนะคะในค่ำคืนวันศุกร์หรรษาแบบนี้ถ้ามีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนมีภัยอยากจะแชร์หรือว่ามีประสบการณ์อยากจะเล่านะคะหมายเลขโทรศัพท์ทีมงานขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้แล้วค่ะ
ครับ ครับ
023383831 ถึง 3 โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงเวลา
ตี 2
นึกว่าจะไม่พูดให้ละ
เหลือเวลาอยู่กับพวกเราอีกประมาณ20 นาที นะครับ
รีบกันหน่อยหากคุณโทรภายใน 20 นาทีนี้
อ่า
จะได้พูดคุยกับเราทันทีนะคะ
ไม่เช่นนั้นแล้วจะพลาดโอกาสนี้ไปอีก2 วัน
ใช่หายไปเสาร์อาทิตย์เลยนะ
2 วันเสาร์อาทิตย์นะครับเจอกันอีกทีวันจันทร์
เวลาเหลือน้อยเพราะฉะนั้นเราพาไปดูเรื่องที่บอกกล่าวกับคุณผู้ชมนะคะก่อนที่จะพาไปดูเรื่องของงูพาไปดูข่าวเกี่ยวกับงูกันก่อนล่าสุดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองค่ะคุณผู้ชมมีน้องวัย6
ครับ ครับ
ขวบนะคะมีอาการเป็นรูที่ผิวหนังคาดว่าน่าจะเป็นสัตว์มีพิษจึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทางแพทย์ก็บอกว่าน่าจะเป็นอาการของคนถูกงูกัดนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดด้วยน้องคนนั้นก็คือเด็กชายจีรวัฒน์ศรีสุวรรณหรือว่าน้องซีอายุ6 ขวบเท่านั้นเองค่ะไปเข้ารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลอ่างทองโดยมีญาติเนี่ยตามมาดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะพอสอบถามไปจาก คุณแม่คือคุณสุมาลีศรีสุวรรณบอกว่าในช่วงเย็นที่ผ่านมาตัวเองก็ทำความสะอาดบ้านอยู่น้องซีแล้วก็พี่สาวก็วิ่งเล่นกันอยู่นะคะระหว่างนั้นน้องซีก็เห็นว่ามันมีรูหนูอยู่ติดกับบ้าน
อืม
คือเด็กๆคุณผู้ชม6 ขวบเห็นรูเห็นอะไรก็ชอบเอามือแหย่ไง
เด็กอะก็นิ้วจิ้มแย่ไปเรื่อยๆครับ
อยากรู้ว่ามันมีอะไรก็เลยเอามือแหย่เข้าไปในรูหนูปรากฏว่าน้องนั้นร้องแล้วก็ส่งเสียงดังออกมาค่ะสักพักก็มีอาการอาเจียนแล้วก็ตาลอยนะคะพอดูที่มือซ้ายของน้องเนี่ยก็เห็นมีรูเหมือนกับถูกงูกัดก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าที่โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญก็รีบฉีดเซรุ่มให้ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองเนื่องจากว่ามีเครื่องมือแล้วก็มีทีมแพทย์ที่
อุปกรณ์พร้อมกว่า
ใช่นะคะครบครันมากกว่าพอสอบถามไปยังคุณปู่ของน้องซีนะคะคือคุณสมใจศรีสุวรรณอายุ55
ครับ
ปีคุณปู่ก็ชี้ให้ดูรูหนูซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรูนี้แหละนะคะที่มีงูเห่าอยู่ข้างในแล้วก็กัดน้องซีก็เลยเอาตาข่ายเนี่ยปักเอาไว้กะว่าถ้ามีงูเห่าออกมาก็รับรองจะได้จับงูได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงไม่พบว่ามีงูเห่าแต่อย่างใดแต่ว่าแพทย์บอกว่าอาการที่น้องเป็นก็คือพอโดนงูกัดปุ๊บอาเจียน
ครับ อืม ครับ อืม
สักพักเริ่มตาลอยนะคะนี่แหละน่าจะเป็นอาการเริ่มแรกของคนที่ถูกงูเห่ากัดค่ะ
งูเห่ากัด
น่ากลัวมากเลยนะคะตอนนี้น้องยังไม่ปลอดภัยนะ
แต่ น่าอาจจะเป็นงูเห่าที่เป็น ลูกงูลูกงูเห่าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าตัวใหญ่ๆเอง
ลงรูไม่ได้ใช่ไหมคะ
คงแย่กว่านี้แล้วล่ะอาการนะครับ
แต่ไม่รู้ว่ารูเนี่ยมันรูเล็กหรือว่ารูใหญ่ไง
ครับ
คือไม่ได้กลับไปดูรูที่บ้านด้วยแต่ว่าอันนี้ให้ดู
ตะขาบคือตอนแรกเนี่ยคุณปู่เขาบอกว่าน่าจะเป็นตะขาบหรือเปล่าเพราะว่าในรูหนูเนี่ยมีพบเห็นตะขาบเนี่ยมันวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่
ตะขาบนะ คิดว่าเป็นตะขาบ ค่ะ
นะครับก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นตะขาบแต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าอาจจะเป็นงูก็ได้
นี่ รูข้างบ้านนี่ไง
นี่รู
ออ
ก็ใหญ่อ๋ยู่นะครับ
นี่ที่แน่ๆมีแมงสาบนะคะ โอ้เด็กๆนี่
อ๋อนี่อย่างนี้ไม่เรียกงูแล้วล่ะมันเป็นเหมือนโพรง ใต้บ้านนะที่แบบมันมี ดินที่มันอาจจะทรุดลงไปก็เป็นโพรงเข้าไป
ค่ะ
นะครับ
นะก็ไปตรวจสอบกัน
อ๋อ นะอย่างนี้เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะเป็นงู
เพราะฉะนั้นอยู่บ้านคุณผู้ชมดูข่าวคราวนี้บ้านบางคนก็มีช่องนะ
ครับ ครับ
สำหรับเป็นที่ อาศัยของสัตว์มีพิษต่่างๆรวมไปถึงบ้านใครที่ชอบมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช ครับ
มีต้นไม้สุมทุมพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆบางทีอาจเล่นฟุตบอลกันหรือว่าเขวี้ยงอะไรลงไปก็มักจะไปคุ้ยหา
ใช่ อะไรหล่นเข้าไปในก็มุดเข้าไปหยิบลงมานี่นะครับนี่เอาตะข่ายมาปิดนะอันตะข่ายพยายามมาปิด
ใช่ อันตรายนะคะอันนี้คุณปู่เนาะ เอาตาข่ายไปปิดเอาไว้กะว่าถ้าเป็นงูออกมา
ครับ อะไรมันก็จะติดตะข่ายออกมา
เสร็จแน่นอนนะ
เสร็จแน่นะครับ ก็
เห็นอาการแบบนี้แล้วนี่
เรื่องงูแล้วก็ไปต่อกัน
น่ากลัวนะ
นะครับเรื่องของที่พูดถึงเมื่อสักครู่โครงการ
โครงการดีๆ
เป็นโครงการอบรมแล้วก็ฝึกปฏิบัติจับงูนะครับให้
เกี่ยวกับงูเลย
ใช่เป็นเรื่องงูโดยเฉพาะแล้วครั้งนี้เนี่ยทางสถานเสาวภาของสภากาชาดไทยเป็นคนจัดเองเลย
ค่ะ
นะครับก็ครั้งนี้เนี่ยก็มีเรามีคนไป
จัดกันเป็นครั้งที่4แล้วนะคะ
แล้วก็มีทีมงานของเราไปจาก Rawangpai นี่แหละครับเข้าไปร่วมอบรมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่สวนงูสถานเสาวภาปกติแล้วตอนเด็กๆเวลาไปทัศนศึกษาคุณครูก็มักจะพาไปที่นี่เหมือนกันนะเพราะว่ามีเรื่องราวของสัตว์สตาฟเอาไว้ให้ได้ดูหลายชนิดเลยแล้วก็เป็นเรื่องของงูด้วยแต่ว่าการจัดมา4
ครับ ครับ ครับ
ปีแบบนี้แน่นอนว่าน่าจะต้องมีสาระแล้วก็ประโยชน์ดีๆหลักการแล้วก็เหตุผลของโครงการนี้จัดขึ้นเพราะอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังจากท่าน
ครับ
ดร.ลาวัลย์จันโฮมค่ะ
ครับ
โครงการ อบรมและฝึกปฏิบัติจับงูของสวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทย เปิดโครงการมาเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ซึ่งโครงการในครั้งแรกเนี่ยเราเปิดเมื่อเดือนมกราคม วัตถุประสงค์หลักของโครงการก็คือเรา มุ่งหวังว่าให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปที่ต้องการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการรู้จักงูให้มากขึ้นทำอย่างไรที่จะ จับงูได้ถูกต้องและก็ถูกวิธีไม่เป็นอันตรายต่อตัวผู้จับแล้วก็ไม่อันตรายต่องู ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในโครงการอบรมเราคาดหวังในระดับที่ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ต่อเนื่องให้กับคนอื่นและสามารถนำประสบการณ์ในการฝึกปฏิบัติจับงูเนี่ยไปช่วยเหลือ ผู้ที่เดือดร้อนได้ในระดับหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะเสริม ความรู้ให้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลด้วยในการฝึกอบรมค่ะ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมฝึกอบรมและปฏิบัติจับงูกับสวนงูสถานสวภาสภากาชาดไทยสามารถติดตามข่าวสารได้จากเว็บไซต์ของสภากาชาดไทยหรือ Facebook ของสวนงูสถานสวภาซึ่งเราจะมีประกาศ แล้วก็มีข้อมูลความรู้ให้ติดตามนะคะ
ครับก็ซึ่งการอบรมครั้งนี้เนี่ย ก็ได้มีการเปิดให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาอบรมด้วยนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมีพระด้วยมาอบรม
ค่ะ อืม
นะครับเดี๋ยวเราไปฟัง พระที่เข้ามาร่วมอบรมว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับ พระไพฑูรย์นะครับซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมอบรมในโครงการนี้ครับ
ใช่เพราะว่าบางทีช่วงออกพรรษาเนี่ยเรามักจะออกไปภาวนาตาม วัดป่าเนี่ยบางที บางวัดที่ไปเนี่ยมัน เป็นวัดที่วัดป่าเนี่ยจะกว้างใหญ่แล้วจะมีพวกงูพวกอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็คือเรามาเรียนรู้เพื่อต้องการที่จะไป ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดจากมันได้เนี่ย
อืม
ก็เลยมาจุดประสงค์เลยมาเรียนรู้ คิดว่าจาก วิธีการที่ วิทยากรแล้วก็ครูอาจารย์ที่เขาสอนมาเนี่ยน่าจะไปใช้ได้ ถ้ามีโอกาสก็ จะสอนให้ถ่ายทอดให้องค์อื่นเขารู้ต่อไป อาตมาพรรษาแรกเนี่ยอยู่ที่สวนผึ้งเนี่ยพรรษานั้นบวชเป็นพรรษาแรกเนี่ยไปอยู่ที่สวนผึ้งตอนนอนเนี่ยจำวัดเนี่ยตื่นขึ้นมาดึกจะมาฉี่ปรากฏว่าลูกงูเนี่ยมันรู้สึกคลับคล้ายเขาเป็นพวกงูมีพิษมันต้องอยู่ตรงหัวนอนอาตมาเนี่ยก็ อาตมาก็ลุกขึ้นมาฉี่ก็เห็นมันแต่แล้วมันก็ไม่ฉี่เสร็จแล้วก็ขึ้นมาไล่มันลง พอตอนไล่มันลงมามันมาที่พื้นกุฏิเนี่ยมันชูคอใส่ <laughs> ตัวลูกงู <laughs> ก็เลยเข้าใจว่างูตัวนี้ต้องมีพิษแน่เพราะว่าดูสังเกตแล้วไล่มันนี่
ครับ
มันคล้ายว่ามันจะสู้คน
อืมปกติกลัวงูไหมครับ
กลัว กลัวประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อ่า
แล้วหลังจากมาอบรมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีขึ้น ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
ครับ
แล้วการหลังจากมาอบรมเนี่ยทำให้เราได้ความรู้อะไรยังไงบ้างขึ้น
ได้ความรู้คือว่าต่อจากนี้ไปเราเจองูเราไม่จำเป็นจะต้องไปตีมันอะไรเราควรจะจับเป็นมัน แล้วก็ส่งให้สถานเสาวภาเขา
ครับ อืม
เป็นการรักษาชีวิตของงูไม่ให้ มันเกิดประโยชน์แก่คนรุ่นต่อไปครับ
อืม หลังจากเจองูเนี่ยคุณลุงทำยังไง
แล้วว่าลุงจะตีตายหมด
ตีตายหมด
เพราะว่ามัน ไม่เพราะว่าโดยมากที่เจอด้วยมันจะมีงูไอ้งูเขียวข้างไหม เพราะเรา
อืม
มันกัดแล้วเราก็จะเป็นอันตรายกับตัวเราและคนในครอบครัว
อืม
ซึ่งเป็นวิธีที่ผิด
ครับ แล้วหลังจากอบรมไปแล้วเนี่ยคิดว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้าง
แน่นอน 100% นะผมจะต้องจับเป็น แล้วก็ส่งมาให้สวภาเขาจะได้เป็นประโยชน์กับคนรุ่นต่อๆไปครับ
ครับ
นี่นะครับ
อืมโอ้โห
นี่เป็นวิธีการจับ
แต่ว่าอันนี้ ดูง่ายไหมคะ
นี่เป็นการใช้ตะขอ
ในชีวิตจริงเวลาจับงูเขาไม่อยู่นิ่งๆแบบนี้ป่ะไม่ได้
ในชีวิตจริงเห็นงูอย่างนี้ก็เพ่นก่อนครับ
วิ่งแล้ว
ตั้งหลัก
<laughs> ไปตั้งสติก่อน
นะครับ
ว่าจะจับเขายังไงนะคะ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นพระนะครับจากเป็นวัดป่าที่มาอบรมเพราะว่าในป่าก็มี
มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเยอะเนาะ
จะพบงู เจองูเยอะอีกท่านหนึ่งก็จะเป็น จ่านะครับเป็นจ่าที่ท่านจ่าสุธรรมครับเป็นผู้เข้าร่วมโครงการ นี่นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการสาธิตให้เห็นเลยนะคะ
นี่นะครับเอา ก็คือทุกคนที่เข้ามาอบรมเนี่ยก็จะได้ทำหมดนะครับนี่คือทีมงานของเรานะครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าใครจับ อ๋อวันก่อนที่มานั่งจัดรายการแทนดิฉัน
วันก่อนนี้มานั่งตรงข้างผมเนี่ย
ก็เลยอาสาไปจับเพราะว่าตัวเองนั้นก็เลี้ยงอยู่เหมือนกัน
นะครับ ดูนะครับ นี่เลี้ยงงู
นะคะหลายตัวเห็นว่า
อยู่บน
บนหัวนี่แหละนะคะทีมงาน
อ๋อครับ นี่แต่ถ้าเหมือนง่าย
คือถ้าคุณผู้ชมบ้านงูเข้าเดี๋ยวโทรบอกค่ะเดี๋ยวส่งทีมงานคุณ
ครับ
อะไรนะ
ชนนรินทร์
คุณโชตินรินทร์เอาคุณโชตินรินทร์ไปจับงูให้นะคะโอ้โห
ครับ โอ้แผ่แม่เบี้ยมาขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห อันนี้ตั้งครบเลยนะคะแผ่กลางเลย
นี่ มีถือเหมือนกับโล่ด้วย
เอาไว้ป้องกัน
เอ๊ะทำไม ดึงออกมาง่ายจังเหมือน
ไม่ง่ายเนี่ยเขาก็ดิ้นหนีอยู่นะ
ผมว่าเหมือนงูเขาเหนื่อยแล้วล่ะเขาโดนจับมา
โดนหลายรอบไง
โอ้โหอบรมกันกี่คนนะเนี่ย40 คนก็
หลายคน
โดนกันไป20คนก็โดนไป20 รอบ
โดนล้วงกันทุกคน งูก็เลยอาจจะเหนื่อยแต่เขาก็มีแบบ
นะครับ
มีขึ้นมาจากถังเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ต้องเกี่ยวเก็บเข้ามาแต่ว่าบางคนกลัวนี่ก็กลัวจริงๆนะคือกลัวแม้กระทั่งแค่เห็นภาพก็ไม่ได้อ่ะ
ครับ ครับ
หลายคนเป็นอย่างนี้อย่างคุณนิติรัตน์เนี่ย
นั่นไม่ได้เลย
ผู้ประกาศไม่ได้คือเวลาที่เธออ่านข่าวงูคุณผู้ชมอยากให้เห็นหลังกล้องคือตาเนี่ยจะอยู่แต่กระดาษแล้วมือจะเอาบังไว้อย่างเงี้ยอ่านไปด้วยมือบังไว้ด้วยคือกลัวมาก
ครับ ไม่ยอมให้เห็นภาพงูเลย นะครับก็โครงการอย่างนี้ของสันเสาภาเนี่ยก็จะมีอยู่บ่อยๆอันนี้เป็นครั้งที่4แล้ว
ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็ต้องลองติดตามข่าวจากทางสันเสาวภานะครับเดี๋ยวยังไงทางรายการของเราเนี่ยจะเอามา แจ้งว่าถ้าหากว่าจะมีการเปิดอบรมกันอีกเผื่อท่านผู้สนใจจะไปร่วม
เนาะ
นะ
ได้เลยนะคะ
ครับ
ต่อจากเรื่องราวของการจับงูยังอยู่กับเรื่องของงูค่ะคุณผู้ชมวันนี้ยกให้เป็นวันของงูเลยก็แล้วกันเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะเขาได้อธิบายเอาไว้ว่าเวลาที่ถูกงูกัดเนี่ยอะไรบ้างที่ไม่ควรทำย้ำนะคะว่าไม่ควรทำจะมีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ใช้ความร้อนนะครับ มันจะทำให้หลอดเลือดขยายตัว เลือดจะมาเลี้ยงเยอะขึ้นนะครับ และถ้าเอาไฟจี้ไปขนาดนี้ เจ็บครับ เจ็บจากดวงจี้แล้วก็แผลจะเสียรูปด้วย ห้ามใช้ความร้อนจี้นะครับ อย่างที่สองครับ แอลกอฮอล์ แก้วสุดท้ายขอจากไปสบายๆได้ไหม ไม่ต้องนะครับหายก่อนแล้วค่อยไปกินนะครับไม่เป็นไรผมหายแล้วผมก็กินได้นะครับต้องไปกินทีหลังต้องรีบกินตอนนั้นเดี๋ยวหัวใจเราทำงานเยอะขึ้นนะครับ อันตรายครับ สมุนไพรครับใครเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรบ้าง มีท่านใดอ่านเพชรพระอุมาบ้างครับ ในที่นี้ ผมว่าน่าจะมี นะครับ หลายๆความเชื่อในบ้านเราครับ บอกว่าของที่อยู่ในป่าของแก้มันจะอยู่ในป่าเคยได้ยินไหม งูอยู่ในป่าครับมันกัดเราไอ้ต้นไม้ข้างๆมันจะแก้พิษให้เราได้เพราะฉะนั้นสัตว์ป่ามันอยู่ได้ไงคำตอบผมคือสัตว์ป่ามันก็ตายเหมือนกันครับมันก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นยาแก้พิษมันไม่ได้อยู่ในป่าครับ มันอยู่ในโรงพยาบาล นะครับเพราะฉะนั้นการเอาไอ้พืชข้างๆหรือว่าอะไรมาเคี้ยวๆบกปั๊บทั้งหมดมันเป็นความเชื่อนะครับ มันไม่ได้ผล แต่ถามว่าในกรณีแพทย์ทางเลือกอย่างกลุ่มแพทย์แผนโบราณที่ได้รับใบอนุญาตอย่างแพทย์แผนไทย เนี่ยครับ มีคนที่รักษาได้จริงนะครับ แต่ตามขั้นตอนที่เขารักษานั้น ใช้เวลามหาศาลในการสกัดสารนั้นออกมา เช่นต้ม3 วัน 3 คืน เพื่อให้ได้บางอย่างออกมาจากพืชเหล่านั้นนะครับ คือพืช9 ชนิดต้ม3 คืนครับ ได้ออกมาเป็นหยดน้ำมัน แล้วถามว่าไอ้ตัวเราที่เดินอยู่จะต้มไหม3 คืน ต้มตัวเองแล้วกันครับ อยู่ในหม้อ เราทำไม่ได้นะครับ ในความเป็นจริงคือเราไม่สามารถใช้เองได้แน่นอน เพราะฉะนั้นกรณีก่อนมีการโดนงูกัดไม่ควรใช้สมุนไพรด้วยตนเอง การเคี้ยวการเป่าการพ่นด้วยอะไรก็ตาม น้ำลายเป็นหนึ่งในส่วนที่สกปรกที่สุดในร่างกายไม่ควรทำ นะครับ อะไรอีกเอามีดกรีดแผล ในหนังทำเยอะครับ เห็นใช่ไหม หนังฝรั่งก็ทำไม่ต้องบอกแค่หนังไทย อย่าบอกว่าเราประเทศด้อยพัฒนา เราพัฒนาสู้เขาไม่ได้ฝรั่งก็ทำครับ หนังที่ผมชื่นชอบหนึ่งเรื่องชื่อหนัง Snake on the Plane ดูไหม งูกัดปุ๊บแขนผมเอามีดกรีดพลาดไหลออกมานึกว่าไปเจาะถุงน้ำจิ้มครับมันไหลออกมาแล้วหาย ไม่จริงครับ การเอามีดกรีดไม่มีอะไรเกิดขึ้นออกมาอย่างเดียวนะครับ คือเลือดเราเองนะครับ ไม่ต้องทำ ดูดแผลครับ สุดยอดทฤษฎี ประเทศไหนบ้างครับทำหนังแล้วคนโดนงูกัดไม่ดูดแผล ไม่มีครับ ทุกประเทศดูดหมด ดูดแผลกันทุกคนเลย มันไม่ได้ผลนะครับ ทุกวันนี้ ในต่างประเทศมีการผลิตอุปกรณ์หนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Sawyer Venom Extractor นะครับหน้าตาคล้ายๆเข็มฉีดยาแต่เป็นกระบอกเหมือนฉิงบ้านเราอะครับ เอาวางไปบนแผลปุ๊บกด plunger ลงไปมันจะดูดขึ้นมาเป็นสุญญากาศนะครับดูดซะเป็นดวงแดงๆเลยอะ ดูดแรงมากนะครับมันก็ดูดขึ้นมาผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ยืนยันออกมาเรียบร้อยครับ Sawyer Extractor นั้นทำให้แผลเน่าเยอะขึ้นกว่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำครับ เพราะฉะนั้นใช้อุปกรณ์ดูดพิษก็ไม่ออกเพราะฉะนั้นปากของทุกท่าน ดูดไม่ได้เท่าสุญญากาศก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับไม่ต้องดูดนะครับไม่ work ผมยังสงสัยหลายๆเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการดูดแผลเนี่ยทำไมเวลาเป็นหนังแล้วต้องเป็นนางเอกโดนกัดพระเอกไปดูด พระเอกโดนกัดไม่ได้ พระเอกโดนกัดแล้วนางเอกไปดูดไม่ได้ผมสงสัยครับ สงสัยกัดขาตรงขนหน้าแข้งแยงจมูกนางเอกนะครับไม่ควรทำ ขันชะเนาะครับ เป็นหนึ่งในสิ่งที่คนนิยมสูงสุดอีกอย่างหนึ่ง บ้านเราจะนิยมมากใครเรียนลูกเสือบ้างครับ เนตรนารีครับหลวงพ่อครับขอบคุณครับ เนตรนารีครับมีไหมยุวกาชาดถ้าไม่เรียนไม่ใช่คนไทย ผมเชื่อว่าทุกคนเรียนครับตอนโดนงูกัดสมัยเรียนมีคนสอนไหมครับว่าต้องทำยังไง ขันชะเนาะครับ ถูกไหมครับด้วยอะไรครับ ตอนเป็นลูกเสือก็จะมีเอเชือกขาวๆห้อยจักรแลอยู่หรือว่าขนจักรแลเราอะ อะไรครับผ้าพันคอใช่ไหมเอามาขันชะเนาะ ไม่ได้นะครับการขันชะเนาะทั้งหมดทำให้เกิด ข้อเสียมากกว่าข้อดี การขันชะเนาะทำให้เกิดอะไรบ้างหนึ่งปวดในบริเวณที่โดนขัน เคยซ้อมทำกับเพื่อนไหมครับตอนเรียน แล้วมันก็เอาไม้มาขัดใช่ไหมมันก็หมุนแขนเรา มันจะหมุนไปไหนเจ็บหมุนอยู่นั่นแหละนะครับขันชะเนาะมันเจ็บตั้งแต่หมุนนะครับเพราะที่หมุนมันเจ็บมากแต่มันต้องการให้เราเลือดไม่มีการไหลเวียนนะครับเจ็บมาก สองเมื่อการเกิดการเลือดไม่ไหลเวียนจริงๆแล้วแทนที่จะห้ามการดูดซึมของพิษมันกลับทำให้อวัยวะขาดเลือด และเน่าทั้งแขน มันจะต้องตัดเพราะขันชะเนาะไม่ใช่เพราะพิษงูนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียของขันชะเนาะมีมากกว่าข้อดี ไม่ควรทำนะครับเป็นข้อห้ามทำแล้วในปัจจุบัน นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกท่านไว้ว่าทำยังไงทำให้ถูก
สิ่งต่างๆเหล่านี้อย่าทำนะ
เรื่องขันชะเนาะนี่เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันมานานมากเลย
ก็เด็กๆเขาก็สอนไหมคะ
ครับเพราะต้องขันชะเนาะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามีการขันชะเนาะแล้วเนี่ยจะทำให้เนื้อที่ถูกกันไม่ให้เลือดไหลไปเนี่ยตาย
แบบนี้แบบนี้ ค่ะ
นะก็เลือดตรงนั้นอาจจะหนักกว่าเดิมแทนที่จะแค่รักษาแผลงูกัดอาจจะต้องตัดแขน
อาการหนักกว่าเดิมอีก อืม โอ้โฮ
เพราะว่าตรงนั้นมันเนื้อตายเพราะว่าโดนพิษของ งูนะครับ ก็เรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอไปแล้วนะครับก็มีสายจากทางบ้านมา
ค่ะ ปิดท้ายกับสายนี้เลยนะคะใกล้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
จะคุยกัน ครับคุณวัฒนา นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวัฒนาครับ คุณธนาครับ
ชื่อ ครับ
คุณธนาคะ
ครับสวัสดีครับ
โทรจากขอนแก่นนะครับ
ครับ
ค่ะคุณธนาพูดเสียงดังอีกนิดนึงค่ะ
ชื่อธนาครับผม
ครับคุณธนาครับ
เชิญค่ะเชิญเล่าเลยค่ะ
โทรจากใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะเชิญค่ะ
ได้ยินครับ
ผมถามว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เขาคืนความสุขให้ประชาชน
ครับ
ยังไงคะคุณธนาอยากจะร้องเรียนเรื่องอะไรคะ
ครับ
เขาเปิดบ่อนเปิดโต๊ะบอล เรียบร้อยเต็มใจกลางเมืองหรือว่าไงครับ
ค่ะเปิดบ่อนอยู่ตรงจุดไหนคะ
โอ้โหเต็มใจกลางเมืองเลยครับไม่ต้องพูดว่าอยู่ที่ไหนครับ
กลางเมืองขอนแก่น
อ๋อกลางเมืองขอนแก่นเนาะ
ครับผมเต็มใจเมืองขอนแก่นครับ
ค่ะ เปิดกันจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
จริงจังเลยครับพี่ไม่ต้องเอาบันไดไปปีนนะครับ
ครับ
พี่เดินมาดูได้เลย
แล้วก็คือมีการเปิดบ่อนกันเยอะกลางเมืองขอนแก่นแต่ว่าไม่มีเจ้าที่เข้าไปจัดการ
มันเป็นโต๊ะบอลครับ โต๊ะแทงบอลอ่ะโอ้โหแทงกัน
ครับ
พี่ไม่ต้องเอาบันไดมานะครับ
ครับ
ผมพูดอย่างหนึ่งพี่ทักษพลที่ว่า ไอ้นายทหารที่ไปจับบอลอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมขอเบอร์พี่เขาได้ไหมครับ ทำไมพี่เขาไปจับอยู่บ้านนอกครับในเมืองทำไมพี่เขาไม่จับครับ
อืมครับ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่หน้าจอนี่เป็นการไปจับกุมบ่อนการพนัน
บ่อนที่หนองเรือครับ
นะคะที่อยู่ไกลออกไปจากอำเภอเมือง
ถูกต้องครับน้องเนี่ยมันห่างไป80 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
แล้วทำไมในเมืองเปิดจังๆทำไมเขาไม่จับกันครับ
ค่ะ
อืมครับ
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจการทำงานนะแต่ว่าอาจจะกำลังค่อยๆขยับเข้ามาหรือเปล่า
นี่เป็นเรื่องที่
อาจจะไปจับรอบเมืองก่อนแล้วค่อยขยับเข้ามากลางเมืองแบบนี้หรือเปล่าคะคุณธนา
ไปจับทำไมครับ อ๋อครับถ้า
อันนี้เปิดนานหรือยังครับที่คุณธนาเคยพบเห็นเนี่ยครับ
เนาะ
ผมเห็นนะครับผมอยู่ในเมือง
ครับ
โต๊ะบอลเปิดกลางเมืองกันเพียบเลยบาคาร่า
เห็นมากี่
ผมอยากจะถาม
อืม
ปีแล้วคะคุณธนา
ไอ้พี่ทักษพลว่าพี่ทักษพลครับพี่ทักษพลไปจับเขาทำไมบ้านนอก
ครับ
ทำไมพี่ทักษพลไม่จับในเมืองครับ
เดี๋ยวคงต้องค่อยๆไล่จับมามั้งนะครับ
ค่ะคุณธนาเห็นมานานหรือยังคะกับการเปิดบ่อน
เห็นมานานแล้วครับ
อืมครับ
ตอนนี้อยู่ในเมืองก็ยังเปิดอยู่ณวินาทีนี้
ก็ยังเปิดอยู่
โต๊ะฟุตบอลนะครับ
เป็นโต๊ะบอลนะครับ
โต๊ะบอล เปิดอยู่
ครับ
ค่ะ คนที่เข้าไปใช้บริการหรือเล่นการพนันนี่เป็นคนทุกเพศทุกวัยเลยไหมคะวัยรุ่นผู้ใหญ่
ต้องไปไปครับ คุณกำเงินเข้าไปเลย
ครับ
เท่าไหร่แล้วแต่ออกมาโอ้โหผมคาใจมากเลยพี่ทักษพลอ่ะพี่
ครับ
พันโททักษพลอ่ะ
ครับครับ ครับ
ทำไมท่านไปจับอยู่มันนอก
ครับครับ
ในเมืองทำไมท่านไม่จับครับผมคาใจอยู่
อาจ
ครับเดี๋ยวจะได้
จะดิฉันพูดแทนเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็เดี๋ยวคุณธนาก็แจ้งไว้ให้ตรงนี้ครับ
ได้ เดี๋ยวไงรับเรื่องเอาไว้ ได้ค่ะคุณธนาคะเดี๋ยวคุณธนาไปบอกทีมงานหลังไมค์หน่อยว่าจุดไหนนะ
แจ้งไว้ ครับ
ชี้เป้าให้เราชัดเจนเลย
มัน อยู่ไหน เปิดเต็มในเมืองขอนแก่นเลย
ครับครับ
ไปบอกสักที่หนึ่งเอาแบบที่ชัดๆนะคะ
นะครับครับคุณธนาครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ก็อย่างที่คุณธนาพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็ที่บอกว่าทางพันโทพิทักษ์พลชูศรีเนี่ยนะครับซึ่งเป็น
อืม
รักษาการหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 23 หรือว่าเป็นกองกำลังรักษาความสงบของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ได้นำกำลังเนี่ยเข้าไปจับกุมบ่อนการพนัน
ก็คือเข้าไป โอ้ดูจากภาพเมื่อกี้สิ
แต่ว่าเป็นการไปจับกุมบ่อนที่อยู่ ถนนมลิวันตำบลหนองเรืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งอยู่ห่างจากในตัวเมืองเนี่ยออกไปไกลทีเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปจับมาได้เนี่ยได้ผู้ต้องหาได้ไม่ใช่ผู้ต้องหาสิได้นักพนันทั้งหมด
อืม
37 คนแล้วก็มีเงินสดของกลางเนี่ยอีก 300,000 กว่าบาทรถยนต์อีก 20 คันเมื่อกี้ถ้าเห็นจากภาพจะเห็นว่ารถยนต์จอดอยู่เยอะเลย
เรียงกันเป็นตับเลยนะคะ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าวันที่ไปจับเนี่ยครับคือวันที่ 18 กันยายนจับเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกว่าได้เอาของกลางเนี่ยไปมอบไว้ให้กับทางตำรวจที่สน.
ค่ะ
ที่สภ.หนองเรือแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีนักพนัน คนหนึ่งเนี่ยบอกว่า เคยเอารถไปจำนำไว้ที่บ่อนนี้แล้วก็จะไปขอรถคืน
ค่ะ
ที่ตำรวจที่สภ.หนองเรือเนี่ยแต่ตำรวจที่สภ.หนองเรือบอกว่าไม่มีครับไม่เคยมีบันทึกเรื่องของการจับบ่อนพนันที่นี่เลย
อ้าว
นั่น ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
แม้กระทั่งทางผู้กำกับการสภ.หนองเรือเองทางพันตำรวจเอกถนอมสิทธิ์วงศ์วิจารณ์เนี่ยเจ้าของพื้นที่เนี่ยก็ได้บอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อออนไลน์แล้วก็สื่อโทรทัศน์ว่ามีการจับกลุ่มผู้ลักลอบเล่นการพนันเนี่ยนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทางสภ.หนองเรือได้ตรวจสอบแล้วไม่ได้ร่วมหรือว่าได้รับการประสานในการจับบ่อนพนันตามที่เป็นข่าว
ค่ะ
และก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ไม่พบการกระทำผิดดังกล่าวด้วย
ยังไงแต่ว่าในภาพนี้นะคะ
ครับ
ก็มีที่เห็นชัดเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่ทหารแหละ
ครับเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มนะครับคือซึ่งทางพันโทพิทักษ์พลเนี่ยก็บอกว่าได้โทรศัพท์ไปประสานกับทางผู้กำกับสภ.หนองเรือซึ่งก็ได้แจ้งว่าทางผู้กำกับเนี่ยได้แจ้งว่าได้ส่งร้อยตำรวจโทสำริดบรรเทาเนี่ยมาดำเนินการนะครับแต่ต่อมาเนี่ยก็มีตำรวจแต่งเครื่องแบบเต็มยศมาพร้อมกับน้องเนี่ยจึงส่งมอบนักพนันแล้วก็เงินสดของกลาง 3.1 แสนบาทเนี่ย
ส่งต่อให้เลย
ให้กับเจ้าที่ไปแล้ว เรียกว่าส่งให้ไปแล้วแล้วก็ทางทหารกับสื่อมวลชนก็ถอนตัวออกมาซึ่งวันที่เขาไปจับเนี่ยจะเห็นชัดว่ามีภาพอย่างนี้ก็คือมีสื่อมวลชนไปด้วย
ก็สื่อมวลชนไปด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีคดีค่ะปัญหาก็คือว่าแล้วไอ้เงิน
ใช่ ครับ ครับ
300,000 กว่าบาทเนี่ยมันหายไปไหน
ผู้ต้องหาก็หายไปด้วย นะครับเรื่องนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็เลยได้สั่งการให้กับ ทางนายอำเภอหนองเรือนะครับคุณวรทัศน์ทุลีจันทร์เนี่ยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวันที่ 19 เมื่อบ่ายวันที่ 19เนี่ยก็คือวันนี้เนี่ยทางคุณวรทัศน์ก็ได้ทำหนังสือรายงานถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าได้รับรายงานจากสถานีตำรวจภูธรหนองเรือว่าไม่ได้ร่วมหรือรับการประสานการจับกลุ่มการลักลอบเล่นการพนันตามที่เป็นข่าว และก็ยังไม่ได้รับตัวผู้ต้องหากับของกลางแต่อย่างใด
ก็คือทางตำรวจยืนยันว่าไม่มีการประสานเรื่องของการจับกลุ่มไม่มีการส่งมอบแต่ทางเจ้าหน้าที่ทหารบอกพอตำรวจมาเราให้ทุกอย่างไปหมดแล้ว
ไม่มี ครับ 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 ครับภาพนี้ด้วยจะว่ายังไงกัน
คงต้องตรวจสอบกันเรื่องยาวเลยนะคะรวมไปถึงสายเมื่อสักครู่ของคุณธนาที่บอกว่าเปิดบ่อนกันกลางเมืองขอนแก่นเลยตำรวจขอนแก่นตอนนี้อาจจะต้องถูกตรวจสอบกัน
นะครับ ครับ ครับ
หลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะ
มีภาพนะเพราะว่ามีภาพค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ ลองติดตามกันดูนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่
ใช่ค่ะ
หยุดเสาร์อาทิตย์เราหยุดเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมที่อยากจะร้องเรียนเรื่องอะไรก็
ภัยมันไม่หยุด
ยิ่งเสาร์อาทิตย์บางครั้งอาจจะมีภัยมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะก็เอาเรื่องเอาราวไปฝากเอาไว้ในแฟนเพจ
นะครับ
Facebook เครือข่ายระวังภัยนะคะ
ครับ
search หาคำว่าเครือข่ายระวังภัยค่ะคุณผู้ชมก็จะเจอโลโก้ของเราโลโก้รายการโลโก้ระวังภัยขึ้นอยู่แบบนี้คนกดไลค์ตอนนี้
นี่นะครับ
300,000 กว่าคนแสดงว่ามาถูกที่ละ
ครับหรือว่าใน Twitter ก็ได้นะครับ Twitter @rawangpai นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไปฝากข้อความไว้นะครับสำหรับวันนี้
นะคะไม่เจอกัน2 วันนะ
เราสองคนก็คงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์ 01:00 นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ